ฮัลโหลเธอตอนนี้ตีห้าจ้ะเธอจ๋านี่เธอฉันหิวข้าวไปเลยค่ะเซเว่นหน้าบ้านค่ะเธอในเซเว่นฉันเพิ่งรู้ว่าเธอมีนี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟจ้ะเธอ <laughs> เธอมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟในเซเว่นด้วยเธอ อร่อยมากเธอรสชาติแบบว่าฉ่ำชื่นมากแล้วนี่มีซีซ่าสลัดเธอ นี่ตีห้าเธอคิดดูก็แล้วกันว่าฉันแบบไม่ไม่ยอมนอนกิน นี่ ซีซ่าสลัดเธอ อร่อยจริงๆอ่ะฉันบอกเลยว่าซีซ่าสลัดอร่อยจริงๆเนี่ยอ่ะเบิ้ลอีก เบิ้ลเลยค่ะเธอเพราะว่าผักสดจริงๆผักสดชื่น สดชื่นมากผักบอกเลย ต่อไปอันนี้ โอ้โหต้องโรยค่ะอันนี้คือคาโบนาร่าเธอแล้วพริกสูตรบ้านเราเหมือนเดิมคาโบนาร่าเธอแบบว่า อร่อยมากอ่ะ เธอ การมีเซเว่นอยู่หน้าบ้านนี่มันคือมันยิ่งกว่ามีแบบ เธอ ห้างสรรพสินค้าเนาะ <laughs> เธอมีห้างอยู่หน้าบ้านยังไม่ดีใจเท่ากับมีเซเว่นอ่ะ เธอนี่คาโบนาร่าอร่อยมากเธอ มันเป็นคาโบนาร่าที่แบบว่าแห้งๆแล้วก็แบบว่าเธอมันใส่กับพริกพริกขั่วของบ้านฉันนะอร่อยมากเธอ นี่ฉันพูดได้เลยว่าแบบ มันชื่นใจมากอ่ะเธอ นี่อันต่อไปเธอดูนี่ นี่มักกะโรนีเธอ มักกะโรนีไม่ใช่ธรรมดามักกะโรนีที่ใส่แบบว่าไส้กรอกแต่ว่าเป็นทัฟเฟิลเธอ เธอเซเว่นเธอไปไกลแล้วนะ เธอไปถึงเห็ดทัฟเฟิลแล้วอ่ะเธอมันคือรสอ่ะ อันเลิศจริงๆแล้วนี่ข้าวผัดปูอันนี้คือของประจำบ้านเลยเธอข้าวผัดปูอันนี้คือต้องมีเธอคืออร่อยมากฉันพูดได้เลยว่าเธอใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง หิวข้าวตอนดึกนะเธอเซเว่นเธอมีทุกอย่างตีห้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจ้ะเธอ <laughs> มัน อร่อยมากเธอนี่เธอบอกเลยเธออร่อยจริงๆเธอนี่จ้ะเธอ ตีห้า ไม่ต้องกลัวอดนะจ๊ะอยู่เมืองไทยยังไงก็มีกินตลอดเธอ คนต่างชาติเขาถึงชอบเมืองไทยไงเธอเพราะคนไทยเนี่ยมีของกินตลอดจ้ะเธอจ๋าแล้วเจอกันจ้ะบาย